คนที่เป็นเอ่อ disengage ค่ะ ก็คือว่าจะมีลักษณะเฉพาะตัวคือการ shut down คืออยู่ๆก็เหมือนเครื่องดับ เขาเรียกว่า disassociate นะคะ หมายถึงว่าก็เหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างเช่นกันนะคะ ในความสัมพันธ์ก็คือว่า ไม่สามารถที่จะเข้าถึงความรู้สึกของตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะเข้าถึงความรู้สึกของตัวเองได้ ดังนั้นทำอะไร เขาทำไงคะ ความรู้สึกเขาอยู่เนี่ยค่ะ แต่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความรู้สึกของตัวเองเป็นยังไง เขาไม่สามารถจะเข้าถึงความรู้สึกของตัวเองได้ เขาดีดออก วิญญาณหลุดออกจากร่างค่ะ นะคะ ดังนั้น เอ่อ คือดอกเตอร์นิโคลใช้คำว่า leave the body อ่ะ คือออกจากร่างไปเลยนะคะ ดังนั้นการที่คนคนนี้จะรู้สึกถึงความสัมพันธ์ ความเชื่อมโยง หรือแม้กระทั่งความใกล้ชิดในเชิงของ sexual นะคะ หรือว่าการที่จะมานั่งฟังความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย มันยากมากสำหรับคนคนนี้นะคะ ดังนั้นก็ถ้าเกิดอีกคนนึงแบบเธอมานั่งคุยเรื่องความรู้สึกกันหน่อย ก็คือเหมือนแบบวิญญาณหลุดออกจากร่างไปเลยนะคะ เอ่อ แล้วก็ลักษณะ disengage เนี่ยจะเหมือนมีความทุกข์หรือว่าความอารมณ์โกรธหรือโมโหซ่อนเอาไว้นะคะ ก็คือว่าหนึ่งเขาก็คือวิญญาณออกจากร่างก็คืออาจจะ freeze ไปเลย หรืออาจจะหนีไปเลย หรือสองก็คืออยู่ๆก็ระเบิดอารมณ์เรื่องที่อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังพูดคุยกันเลยก็ได้ อันนี้คือ disengage engage แปลว่าเนี่ยอยู่ด้วยกัน disengage ก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไอ้ด้วยกันนี่คือด้วยกันกับอะไร กับตัวเองและความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเองนะคะ ดังนั้นเมื่อกับตัวเองยังไม่สามารถอยู่ได้เนี่ย การที่จะประคับประคองความรัก ก็เป็นในลักษณะของ disengage เหมือนกัน มันก็ค่อนข้างที่ ถ้าเราฟังแล้วมันก็จะดูยาก แต่อย่างที่บอกก็ ก็ไม่อยากจะพูดว่าดีหรือไม่ดีนะคะ เพราะบางคนก็คือชอบไง บางคนเกิดมาเพื่อคู่กันจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ มี เอ๊ะ มันจำไม่ได้นะว่าใครเป็นคนพูดว่า ภาษารักที่ดีที่สุดคือการเข้าใจ แพทเทิร์น หรือเข้าใจ trauma ของกันและกัน น่าจะเป็นดอกเตอร์นิโคลาเพรานี่แหละที่พูดนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณเห็น แพทเทิร์น นะคะว่า เอ๊ะ ตัวเราเองเนี่ยมักจะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วถ้าคุณเชื่อใจคู่ของคุณมากพอ คุณแลกเปลี่ยนในเรื่องนี้กัน แล้วคุณทำความเข้าใจในเรื่องความสัมพันธ์แรกกับคนดูแลของเขา แล้ว แล้วคุณจะเริ่มเหมือน เหมือนจัดการปัญหานี้ต่างไป นะคะ เราอาจจะจัดการปัญหานี้ถ้าเราไม่เข้าใจกันและกัน เอ้าทำไมทำอย่างนี้ล่ะ อยู่ๆก็ฟรีซไปเลย วิญญาณออกจากร่างคืออะไร เธอพูดกับฉันก่อน อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเข้าใจว่า เออ ความสัมพันธ์แรกกับคนดูแลเขาเนี่ย ก็เขาอาจจะถูกทำร้ายมานะคะ ตอนเด็กๆอาจจะจะมีทรามามาถูกทำร้าย เอ่อ ในหลายๆเชิงเนี่ย มันก็ทำให้เขาไม่สามารถที่จะกลับเข้าร่างได้นะคะ ดังนั้นช่วงเวลาแห่งความเครียดของเขา เขาก็จะกลับย้อนกลับไปที่ลักษณะการจัดการอารมณ์ของตัวเองแบบนั้น ดังนั้นฉันอยู่กับเขาในตอนนี้เนี่ย ฉันทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง ฉันโกรธเขาไปเลย หรือสอง ฉันยัง ฉันดีพอกว่าความสัมพันธ์แบบนี้ไหม หรืออะไรเงี้ย เราก็ต้องชั่งน้ำหนักเอาเอง แต่คนที่ชอบคนที่รัก อาจจะอยากอบอุ้มช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่ แต่การเข้าใจที่มาที่ไปของวิธีการดีลกับเรื่องความรัก เอ่อ ลักษณะความสัมพันธ์เนี่ย มันคือภาษา